สวัสดีค่ะ ห่างหายหน้าจากการรีวิวน้องกระเป๋าไปนานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้จะขอนอกใจน้องกระเป๋าหลุยนะคะ มารีวิวน้อง Chanel Classic Flap ให้ดูนะคะสำหรับตัวเองแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 ใบนะคะ ก็คือเป็น Classic Flap นะคะ Medium Large นะคะ เป็น lambskin นะคะ หนังแกะนะคะ แล้วก็เป็นGold Hardware นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะที่จะพูดถึงนะคะในคลิปนี้นะคะ ก็เป็น Classic Flap เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นไซส์ Jumbo นะคะ แล้วก็เป็นหนังคาเวียร์นะคะ แล้วก็เป็นSilver Hardware นะคะ ก็คิดว่าสำหรับสาวๆ หลายๆ คนนะคะ ที่อยากจะมีน้อง Chanel ไว้ครอบครองเนี่ย Classic Flap นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมเลยทีเดียว ออกตัวก่อนนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเซียนน้อง Chanel แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าจะมาทำรีวิวกระเป๋าให้ดูนะคะ แล้วก็ในช่วงท้ายๆของคลิปเนี่ยจะเสนอความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ในการเลือกซื้อ Classic Flap ให้ฟังด้วย ขอเชิญติดตามชมกันได้นะคะสำหรับคุณที่สนใจใน Chanel Classic Flap ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นน้อง Chanel นะคะ Classic Flap Size Jumbo หนังคาเวียร์นะคะ แล้วก็เป็น Silver Hardware ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ กว้างที่ 8 นิ้ว แล้วก็หนาที่ 3 นิ้วนะคะ ดูด้านข้างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีช่องแบนๆนะคะ ที่สามารถเก็บของได้นะคะ พวกใบเสร็จพวกกระดาษอะไรแบนๆอย่างเงี้ยเก็บได้นะคะ มาดูข้างหน้าแล้วก็ข้างในกันนะคะ โอเค ข้างหน้านะคะจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าinterlocking นะคะ double C นะคะ ก็จะเป็นล็อกที่แบบหมุนเปิดได้นะคะ ส่วนใบนี้เป็น double flap นะคะ พอเปิดมาก็จะมี flap หนึ่งไว้อยู่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเวลาเปิด โอเค ด้านบนนะคะเป็นซิปนะคะ ลองดู คือมันเล็กมากนะคะ เป็นแบนๆ ข้างล่างนี้แบบล้วงเข้าไปไม่ได้นะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ใช้เก็บอะไรเลยนะคะ ก็ซิปปิดไว้เฉยๆนะคะ ด้านหลังของตัว flap นะคะ จะมีช่องที่สามารถใส่ของได้นะคะ เป็นแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ คือล้วงลงไปได้ถึงก้นกระเป๋าเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเอาไว้เก็บของสำคัญอย่างเช่นพวกแบบพาสปอร์ตนะคะ เวลาเดินทาง หรือไม่ก็เก็บของที่เราไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ เวลาเราเปิดกระเป๋าขึ้นมานะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเก็บไว้ข้างหลังนะคะ มาดูเวลาเปิด flap ขึ้นมานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ จะมีช่องแบนๆอีกช่องหนึ่งสามารถใส่ของได้นะคะ แล้วก็มีช่องกลาง compartment ซึ่งแบบเป็น main เป็นช่อง main ที่สามารถเก็บของได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องแบนๆข้างหลังอีกนะคะ3ช่องไว้สำหรับเก็บของกระจุกกระจิกนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยช่องข้างหน้าก็จะใส่ของแบนๆอย่างเช่นเนี่ยค่ะกระดาษทิชชู่นะคะ มาดูช่องกลางจะมีแบบแว่นกันแดดนะคะ ก็จะมีแบบร่มพับนะคะมี iPhone นะคะฟังนะคะ แล้วก็มีกุญแจนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ mini pochette นะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ Emily Wallet นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะแบนๆยาวๆนะคะ ก็มีหมดแล้วค่ะ คือปกติตัวเองไม่ถือของเยอะนะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณยังมีของมากกว่านี้ยังสามารถใส่เพิ่มได้มากกว่านี้นิดนึงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นช่องแบนๆ3ช่อง1นะคะ2 3นะคะ เขาบอกว่าช่องนี้ค่ะเอาไว้สำหรับใส่ลิปสติก แต่ว่าตัวเองเคยลองใส่แล้วรู้สึกมันโป่งๆพองๆนะคะ คือส่วนใหญ่ก็เลยไม่ใส่อะไรนะคะ คือที่ใส่ไว้ก็เป็นลักษณะแบบเป็น cotton bud เฉยๆนะคะ เผื่อเวลาแบบ ตาเลอะอะไรเงี้ยแบบขอบตาเลอะ ส่วนโซ่ของน้องกระเป๋านะคะ สามารถปรับสายได้นะคะ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไซส์จัมโบ้เนี่ยถือแบบเป็นแบบโซ่คู่อย่างเงี้ยค่ะจะสวยกว่านะคะ โซ่แบบโซ่เดี่ยวจะยาวไปนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวจะลองถือให้และนี่ก็เป็นน้อง Chanel นะคะ Classic Flap Size Medium Large นะคะ เป็น lambskin หนังแกะ แล้วก็เป็น Gold Hard ความยาวของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ กว้างที่ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วนะคะ ด้านหลังจะเหมือนกันเลยนะคะ กับรุ่น Jumbo Size นะคะ ก็เหมือนกันใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แต่ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ล้วงเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้มันเป็นรอยนะคะ เพราะว่า lambskin เนี่ยเป็นรอยขีดข่วนจากเล็บเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ เป็น interlocking double C เหมือนกันนะคะ ก็เปิดออกมานะคะ เป็นเหมือนกัน นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะมีซิปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่องค่อนข้างเล็กนะคะ ตัวเองเราก็ไม่ใช้เลยเหมือนกันนะคะ จะให้ดูความบอบบางของ lambskin นะคะเนี่ยค่ะ รอยตรงนี้นะคะ เป็นรอยที่เกิดขึ้นจากตัวซิปของมันเองนะคะ เนื่องจากว่าเก็บตอนแรกๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รอยต่างๆบน flap เนี่ยก็จะเป็น รอยที่เกิดขึ้นจากเล็บของตัวเองนะคะ รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ คือค่อนข้างบอบบางเลยทีเดียวนะคะสำหรับ lambskin แต่ว่าจะบอกว่าวางเทียบกันแล้วเนี่ยกับคาเวียเนี่ย lambskin สวยมากนะคะ ด้านหลังของ flap นะคะ ก็มีช่องเหมือนกับรุ่นจัมโบ้นะคะ คือเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็ใส่ของเข้าไปได้จนกระทั่งถึงก้นกระเป๋าเลยนะคะ แต่ว่าตัวเองแล้วเนี่ยก็ไม่ใช้เหมือนกันนะคะ พอเปิด flap ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกันกับไซส์จัมโบ้นะคะ ก็มี 3 ช่องเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบใช้ช่องข้างหน้ากับช่องด้านหลังเท่าไหร่นะคะ จะใช้ช่องกลางมากกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ของอะไรมาก มีแว่นกันแดดนะคะ ซึ่งเป็นแบบไซส์ขนาดเล็กนะคะ จะใส่แบบ jumbo size อะไรเงี้ยเข้าไปไม่ได้นะคะ มีพวงกุญแจ กระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษซับหน้ามันนะคะ Emily Wallet นะคะ ก็อีก 2 ชิ้นที่ของตัวเองถือก็จะมีเป็นลิปบาล์มกับเป็น lip glow นะคะ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือ 3 ช่องเหมือนกัน แต่ตัวเองแล้วเนี่ย ใส่เฉพาะช่องกลางอย่างเดียวเลยนะคะ ไซส์ medium large นะคะ lambskin เนี่ย ขนาดว่าจุของจนเต็มนะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันยังเบากว่าไซส์จัมโบ้หนังคาเวียร์ซึ่งไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างเบาทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะไซส์นี้นะคะ แล้วก็ส่วนโซ่เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ สามารถ ปรับสายได้นะคะ เป็นสายคู่กับสายเดี่ยว แต่ว่าสำหรับตัวเองแล้วเนี่ย เวลาถือ medium large เนี่ยจะชอบถือแบบสายเดี่ยวมากกว่านะคะ เพราะรู้สึกว่าเวลาเราถือแบบเป็นแบบโซ่เดี่ยวแล้วเนี่ย ความยาวเนี่ยมันจะกำลังแบบพอดีนะคะ ดูสวยกว่า Classic Flap นะคะ ทั้ง 2 รุ่นสำหรับตัวเองเลยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ว่าจะ dress up หรือว่า dress down นะคะ ก็ถือได้สวยพอๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ถือเทียบให้ดูนิดนึงนะคะ จาก dimension แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่ากระเป๋าจริงๆแล้วเนี่ยดูค่อนข้างต่างกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ แล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะคะ และนี่ก็เป็นการถือไซส์จัมโบ้นะคะ แบบโซ่คู่นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบถือจัมโบ้แบบใช้โซ่คู่มากกว่านะคะค่ะถ้าเป็นโซ่เดี่ยวนะคะ ตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันยาวเกินไปสำหรับไซส์จัมโบ้นะคะ ลองดู ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะ บางคนบอกว่าสามารถถือ cross body ได้นะคะ cross body แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเองรู้สึกว่ามันคือกระเป๋ามันค่อนข้าง boxy อะค่ะ เวลาถือ cross body เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยู่ที่ความชอบส่วนตัวอีกนั่นแหละนะคะค่ะและนี่ก็เป็นการถือน้อง Chanel นะคะ medium large แบบโซ่คู่นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ถือแบบโซ่เดี่ยวนะคะ ส่วนตัวแล้วชอบถือ medium large นะคะ แบบโซ่เดี่ยวอย่างนี้มากกว่านะคะ
สำหรับตัวเองนะคะ ใบนี้เป็นใบแรกที่ได้นะคะ คือตอนแรกเลยเนี่ยอยากจะได้ jumbo size นะคะ เป็นหนังคาเวียร์แล้วก็เป็น gold hardware นะคะ แต่ว่าคุณสามีซื้อมาให้ผิดนะคะ ตอนแรกนี่งอนมากนะคะ เพราะว่าซื้อมาให้ผิดหนังผิดไซส์นะคะ ก็เลยคาดโทษไว้ว่าต้องซื้อให้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็รออยู่นานเลยพอสมควรนะคะ จนกระทั่งได้ไปมีโอกาสเลือกเองนะคะ ก็ได้มา jumbo caviar นะคะ มาสมใจนะคะแต่ว่าเลือกเป็น silver hardware นะคะ ไม่อยากให้มันซ้ำกับใบแรกนะคะ ทั้งสองใบนะคะให้ลุคที่ หลากหลายนะคะ คือจะแต่งตัวอย่างที่บอกว่า dress up dress down ก็ถือได้เหมือนกันนะคะ ใช้บ่อยพอๆกันทั้งสองใบนะคะ แต่ว่าใบนี้เวลาเดินทางจะใช้มากกว่า เนื่องจากว่าใส่ของได้มากกว่านะคะ แต่ถ้าถามว่าชอบใบไหนมากกว่า ความจริงแล้วเนี่ยชอบใบนี้มากกว่านะคะ ชอบใบแรกที่ได้มาที่ตอนแรกเนี่ยไม่อยากได้ใบนี้นะคะ มากกว่า อาจจะเพราะว่าใบนี้เบานะคะ ตัวเองไม่ได้ถือของเยอะมากมายในแต่ละวันนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าใบนี้ น่าใช้มากกว่า แล้วก็ชอบมากกว่านะคะ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะค่ะสำหรับคุณที่มีความสนใจในการเลือกซื้อน้อง Classic Flap นะคะ ก็มีคำแนะนำให้ด้วยกัน 4 ข้อที่ต้องพิจารณานะคะ ข้อแรกก็คือไซส์นะคะ คือเขาทำออกมาด้วยกันหลายไซส์นะคะ มีไซส์ที่เล็กกว่านี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้นะคะสำหรับส่วนตัวแล้วคิดว่า medium large กับ jumbo เป็นไซส์ยอดนิยม แล้วก็ สามารถถือได้สวยสำหรับคนหลายไซส์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบ big bag นะคะ จะซื้อ maxi ไปเลยเนี่ย ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ข้อที่2นะคะ ซื้อหนังแบบไหนดี หลักๆก็มี lambskin กับ caviar นะคะ lambskin เนี่ยเนียนนุ่มมันสวยเต่งตึงนะคะ แต่เขาบอกว่าใช้ไปนานๆแล้วมันอาจจะแฟบนะคะ แต่ว่าถ้าได้ใช้มาก็ยังไม่แฟบสักจุดนะคะ แต่ว่ามันดูแลรักษายากมากนะคะ ยากมากจริงๆนะคะ ปกติตัวเองเนี่ยไม่เป็นคนดูแลรักษากระเป๋าแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเวลาใช้ใบนี้ต้องดูแลรักษามากกว่าปกตินิดนึงนะคะ หนังคาเวียร์นะคะ มีความคงทนนะคะ เป็นลักษณะขรุขระขรุขระแต่ว่าหลายๆคนจะชอบนะคะ บอกว่ามันสวยนะคะ ใบเนี้ยค่อนข้างคงทนนะคะ ตอนที่ซื้อนะคะ มันมีรอยแบบขาวๆตรงเนี้ยค่ะ พนักงานขายเขาก็เอาเล็บเขาค่ะ เล็บยาวๆนะขูดๆๆๆเนี่ยตอนนั้นตกใจมากเลยว่าอุ้ยแต่ละเอาเล็บมาขูดกระเป๋าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขาขูดไอ้รอยขาวๆนั้นออกอะค่ะ หนังก็ไม่ได้เป็นรอยแต่อย่างใดนะคะ ถือว่ามีความคงทนทนทานมากจริงๆนะคะ ข้อที่3นะคะ โซ่เงินหรือว่าโซ่ทองดีนะคะ คือทั้งสองโซ่เนี่ยสวยนะคะ ทั้งโซ่เงินและโซ่ทองนะคะ บางคนจะคิดว่าโซ่ทองมันดูแก่นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าโซ่ทองของ Chanel เนี่ยให้ความรู้สึกพิเศษนะ คือไม่ดูแก่ค่ะ ดู classic แล้วก็ดู modern ไปในตัวนะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยความจริงแล้วชอบใส่เครื่องประดับออกเป็นแนวเครื่องประดับเงินมากกว่าเครื่องประดับทองนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเวลาถือโซ่ทองมันจะดูตลก แต่ความจริงแล้วดูไม่ตลกค่ะ ดูสวยค่ะ แต่ว่ามันก็สวยทั้งสองโซ่นะคะ ก็อยู่ในความชอบส่วนบุคคลอีกนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ4นะคะ ก็คืออยากได้สีไหนนะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยชอบสียืนพื้นนะคะดำขาวเทาเบจอะไรพวกนี้มากกว่านะคะ แต่ว่า Chanel เขาก็ผลิตสีออกมาในแต่ละ season นะอย่างเห็นคนที่เขาถือแบบสีแดงสีอะไรเงี้ย ความจริงแล้วเนี่ยมันสวยเด่นสวยเก๋มากเลยทีเดียวว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณที่สนใจในน้อง Chanel Classic Flap นะคะ ทั้ง2ไซส์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นรีวิวน้องกระเป๋า Chanel รุ่น GST นะคะ ถ้าคุณคนไหนสนใจก็ขอเชิญติดตามชมกันได้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมคลิปรีวิวกระเป๋ากันมานะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ